สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง หมากอีหยังพี่น้องว่านี่จ้ะ พามาเบิ่ง ไปเก็บมื้อวานนี่พี่น้อง เฮาว่าสิเอามา พี่น้องว่าสิเอามาเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ทายดูนี่ มาจ้ะ หมากซำสาพี่น้อง หรือว่าหมากจามจุรี เฮามาให้งัว เบิ่งงัวมันกินดีๆ ภูมิปัญญาไทบ้าน แจกทุกตัวพี่น้อง ซุ่ม โอ้ แจกทุกตัวเลยจ้ะ มาให้โบตันอีกนะจ้ะ จักหน่อยจ้ะ เฮาก็แจกให้งัวเฮาทุกตัวจ้ะ ไป ย่างสาๆ แน่บ่ทัน แจกกันให้งัวอันเพิ่นกินเด้อพี่น้อง บ้านผู้ใดมีพี่น้องก็ลองๆ เอาอัน เอาไปจ้ะ ตัวผู้บ่ให้จ้ะ ตัวผู้ บ้านพี่น้องผู้ใดมีงัว มีหมากอันซำสานี่ก็ลองไปเก็บมาให้งัวกินลองเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง ก็ลองไปเก็บมาให้อันงัวกินลองเบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ตามที่อันคอกเฮาเคยเฮ็ดมาอั่น เฮาก็เอาอันนี่แล้วล่ะพี่น้อง ให้งัวเฮากินเนาะจ้ะ เบิ่งงัวเพิ่นก็กินดีเด้อจ้ะ ตัวน้อยๆ เพิ่นก็กิน เพิ่นก็กิน นี่จ้ะ หมากซำสาเด้อพี่น้อง เอากะละมังมาพี่เฒ่า กะละมังมา หมากซำสามาให้งัวพี่น้อง มาให้งัวกิน ให้งัวเพิ่นเป็นสัดไวพี่น้อง แป๊บเดียวก็หมดละ นั่นจ้ะ นั่นจ้ะ เพิ่นกินดีพี่น้อง หย่ำก้อมๆ เอาเก็บไปให้กินเรื่อยๆ พี่น้อง เฮาก็เก็บไปให้เพิ่นกิน เบิ่งซุมน่ะเพิ่นบ่ได้กินพี่น้อง เบิ่งดูพุ้น เพิ่นบ่ได้กิน เพิ่นก็แตกตื่น เดี๋ยวเฮาสิเอาไปให้อันเพิ่นกินเนาะจ้ะ คอกพุ้นเนาะ เบิ่ง นี่แหละจ้ะ และก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้ ก็บ่ซ้ำว่าได้หลายปานใด มันบ่ทันได้โลน มันบ่ทันได้สุกเนาะจ้ะ เฮาก็เก็บมาให้กินเรื่อยๆ ทุกมื้อทุกมื้อล่ะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บมาให้เพิ่นกินคุมื้อ เบิ่งอาการของเพิ่น นี่แหละจ้า ภูมิปัญญาชาวบ้าน เฮาเอาหมากอันนี้มาให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นเป็นสัดไวเด้อพี่น้อง งัวผู้ใดที่บ่เป็นสัดนะ เก็บหมากอันนี้ล่ะพี่น้อง มาให้เพิ่นกิน เก็บมาให้เพิ่นกินเลยพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ คุมื้อคุมื้อ คอกนี้เอาหมากอันนี้ล่ะพี่น้องให้เพิ่นกิน บ่เกิน ห้วย ลางโตก็บ่ถึง 2 เดือนปานใดเด้พี่น้อง ลางโตนะ งัวแม่นี่นะพี่น้อง 16 เดือน งัวแม่นี่ 16 เดือนเด้อพี่น้อง ได้ทับพี่น้อง 16 เดือนเพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นเฮาก็เอา ก็ที่แรกก็ว่าสิบ่ทับดอก ว่าเพิ่นน้อย ผู้เอางัวมาทับจนว่ามันคือน้อยแท้ว่าซั่น เอ้า น้อยก็สิเฮ็ดจั่งใด มันอยากเซิงก็เลยให้มันทับลองเบิ่ง ให้มันเซิงลองเบิ่ง ทับลองเบิ่งพี่น้อง ติด ปรากฏว่าติดพี่น้อง เพิ่นออกลูกนี่ได้พอดีได้ 2 ปี ได้ 2 ปีกับเดือนหนึ่งบ่พี่น้อง เพิ่นมีลูกแต่ 16 เดือน ได้ 16 เดือน เพิ่นสิอันนั้นเลยพี่น้อง เพิ่นสิมีอาการเลย เพราะว่าเอาหมากสำสามาให้แม่เพิ่นกิน เอาหมากสำสามาให้แม่เพิ่นกินแล้วบัดเฮาก็เลยเอาให้เพิ่นกินนำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นกินไปเรื่อยๆ จั่งใดค่อยขึ้นไวพี่น้อง งัวเฮา งัวแม่ลูกอ่อนเฮา งัวแม่ลูกอ่อนเฮาน่ะ ทุกเดือน ทุกโตพี่น้อง สิขึ้น โตแม่อีนุ แม่นวลพุ้น บ่ได้ถึง 2 เดือนดีขึ้นพี่น้อง เพิ่นเป็นสัด ก็มาเซิงก็ติดเลย เทื่อเดียวก็ติด ตัวนี้ 16 เดือน แต่ละตัวนี่ 2 เดือน อย่างเต็มที่ โตที่บ่มัก โตที่เซิงยากๆ หั่นก็ 4 เดือนพี่น้อง 3 เดือนสิเข้า 4 ก็เซิง ก็บ่โดน ของผู้ลางคนเพิ่นนั่นบ่เป็นสัดแหมพี่น้อง มันงัวจ่อยบ่ งัวคอกใกล้ๆ กันหั่น ได้ปี ออกลูกเลยเป็นปีแล้ว ยังบ่ได้เซิงพี่น้อง สิแม่นงัวจ่อยบ่ คือจั่งใด อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ ประสบการณ์บ่ค่อยหลายเด้พี่น้อง เลี้ยงงัวเฮาก็ฮอดแต่เลี้ยง ที่แน่ๆ ก็คือเอาหมากสำสานี่ล่ะพี่น้อง มาให้เพิ่นกินเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ลองเก็บมาให้เพิ่นกิน ลองเบิ่ง บ่เสียหายหลายดอกพี่น้อง อยู่บ้านผู้ใดมีหมากสำสา ก็ลองเก็บมาให้เพิ่นกิน ไปให้เพิ่นกินลองเบิ่ง กินคู่มื้อ บ่แม่นว่ากินเทื่อเดียวสิเป็นสัดเลยเด้พี่น้อง กินไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นกินไปเรื่อยๆ ให้เพิ่น มื้อละ ถิ่มให้เพิ่นกินมื้อละ 9 หน่วย 10 หน่วย ไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็อันนี้เองเพิ่น เฮาเลี้ยงงัวในราคา ในช่วงนี้ราคางัวถูก เฮาฟ้าวเลยเด้อพี่น้อง ผู้ที่เฮามีแม่พันธุ์แล้ว เฮาฟ้าวเฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่ให้งัวเฮาเซิงไว แล้วก็เฮาก็สิได้ ห้วย ยามมันราคาแพงเฮาก็เอาออกเทื่อเดียวโลดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลี้ยงไว้เลย ช่วงนี้ได้โอกาสทองของเฮาล่ะพี่น้อง มันถูก มันเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เด้เนาะพี่น้อง เฮาต้องหาอิหยังที่แบบว่าเฮ็ดให้เจ้าของบ่ท้อแท้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็คิดว่าเฮาได้โอกาส เฮาผลิตลูกอย่างเดียวพี่น้อง เพราะว่าเฮามีแม่พันธุ์แล้วเด้ เฮาผลิตลูกอย่างเดียวให้ถืกปีละลูกเนาะพี่น้อง ฮอดยามเพิ่นราคาขยับขึ้น เฮาก็ปล่อยตั๊วเนาะพี่น้อง มันหลายเด้ หั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เอาภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่พ่อแต่แม่เฮานี่ มาเว้าให้พี่น้องฟัง ผู้ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ผู้บ่ทันได้ฮู้เล็กๆ น้อยๆ ส่ำนี้ก็ฟังไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ปฏิบัติเบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อมันดี เทื่อมันมีประโยชน์แก่คอกพี่น้องเนาะจ้ะ เฮาก็เลี้ยงงัวแบบบ้านๆ คอกงัวแบบบ้านๆ นี่ล่ะ แบบบ้านๆ สมัยโบราณนี่ล่ะพี่น้อง เนาะจ้ะ กะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ไพบูลย์ลูกอีสานเด้อจ้า นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องเนาะจ้า อันหมากซ้ำสาน่ะเก็บมาให้กินเนาะจ้า งัว ให้งัวเฮาเป็นสัดไวๆพี่น้อง อันใดที่ดีเฮาก็หาให้กินแหละเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงด้วยความฮักจ้าพี่น้อง บ่แม่นเลี้ยงตามกระแสจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ